อ่าสวัสดีครับ รอบหนึ่งเมื่อกี้ลืมถ่ายตอนเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไม่ว่าเวลาเราชื่อเราจะตั้งฟังก์ชันไหนไว้นะครับแล้วเรามาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวนะ เปิดฟังก์ชันก่อน เอาสีไหนดี ฟังก์ชันไหนก็ได้อะ ฟังก์ชันนี้อะ แล้วเราไปเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เราเปิดไฟเลี้ยว มันก็จะเป็นไฟวิ่งไฟเลี้ยววิ่ง เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวกับพริบเร็ว วิ่งแบบนี้แต่ข้างนี้ก็ยังเป็นฟังก์ชันอยู่ อ่ะ มันมองยากนะ มันยังเป็นฟังก์ชันอยู่ข้างนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยววิ่ง เวลาเราปิดไฟเลี้ยว มันจะกลับมาเป็นฟังก์ชันเหมือนเดิม นะครับเหมือนกันเช่นกันขอไฟฉุกเฉิน นะมันก็จะเป็นไฟวิ่ง มีไฟฉุกเฉิน ส้มตัดขาวนะครับไฟฉุกเฉิน อันนี้เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ เวลาเราปิดก็จะกลับเป็นฟังก์ชันเหมือนเดิม ที่เราตั้งไว้ ฟังก์ชันเดิม นี่ก็จะเป็น เปิดสวิตช์ไฟหน้า เปิดไฟหน้าได้ปิดเปิดได้แล้วก็ ไฟหรี่ประกับ ปิดไฟหรี่ ปิดไฟหน้าอันนี้จริงๆจริงๆมันต้องสลับกันนะครับแต่เราตั้งใจนะครับบางทีเราขี้เกียจเปิดไฟหรี่ไว้เปิดโชว์อย่างเดียว ก็เปิดไฟหน้าแล้วก็เปิดไฟหรี่ ปิดไฟหรี่เปิดไฟหน้าไว้ปิดไฟหน้า โอเคนะครับผม และนี่รีโมท รีโมทเป็นแบบ สองจุดสี่ จิกนะครับไม่ใช่รีโมทแบบกระจอกกระจอกนะ รีโมทมันขึ้น สองจุดสี่ จิกพวก ของรถบังคับอะนะครับคลื่นมันจะไม่มีชนกันแน่นอนนะครับไม่มีรวน รวนยาก โอเคนะครับบ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะครับ ซุปเปอร์เขตนะครับผมซุปเปอร์เขต บ๊ายบายครับผม